สวัสดีครับทุกคนเย
สวัสดีค่ะเย้
้คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปกินข้าวต้มปลาร้านเด็ดร้านดังนะครับผมในย่าน
เตาปูน
ชื่อร้านว่า
ย่งเฮงค่ะ ออกเสียงถูกป่ะไม่รู้นะยงเฮงหรือย่งเฮงสักอย่างนี้แหละ
<laughs> เป็นร้านเด็ดในตลาดเตาปูนเลยใช่ไหมที่ต้องไป
ใช่เป็นร้านดั้งเดิมเก่าแก่มานานมากแล้วค่ะ
แล้วก็จะไปกินไอศครีมนะครับผมที่ร้านอะไร
ไอศครีมทิพรสค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านในตำนานเหมือนกัน เป็นร้านเก่าแก่มา 50 ปีได้แล้วค่ะ
จริงๆอ่ะไปตลาดเตาปูนอ่ะมันจะติดรถไฟฟ้าเลยใช่ไหม
ใช่ สามารถนั่งรถไฟฟ้า MRT นะคะ สายสีม่วงนะคะ ลงสถานีเตาปูนได้เลยทางออก 3 เดินมานิดเดียวก็ถึงร้านแล้วค่ะ แต่วันนี้
เราจะเดินทางไปโดยรถตุ๊กๆ
ไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า 100% นะครับคือเราค้นพบแอป
แอปพลิเคชัน
ชื่อ
Muvmi
ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองนั่งตุ๊กๆไฟฟ้ากันนะครับผม
ไปลอง กันค่ะ
Let's go ตุ๊กๆไฟฟ้าเรามาแล้วนะครับ
ใช่ทะเบียนนี้ไหมสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับผมใช่ครับทีนี้ต้องทำยังไงต่อครับต้องสแกนอะไรไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าสแกนจ่ายเงินตรงนี้ครับก่อนขึ้น
เดี๋ยวเรามาสแกนกัน ปึ้ง
ได้ไหมครับได้แล้วโอเคขึ้นได้เลยครับลูกค้า
โอเคโอเคครับผม ครับ เป็นยังไงขอสัมภาษณ์หน่อยสบายดีไหม
นั่งสบายมากค่ะ เบาะหนังนะคะ นั่งสะอาดสะอ้านใหม่เอี่ยม กว้างขวางด้วย
เบาะนุ่มดีมากสบายมากกว้างนั่งสบายนุ่มไม่มีเสียงเลย <laughs> เพราะเป็นรถไฟฟ้านะครับ
เออ เงียบเลย
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ได้ครับ
โอ้ มีไฟ <laughs> โอ้
อ๋อมีไฟให้ด้วย
ดีมากเลย ขอบคุณค่ะอ๋อ
ตอนนี้เราออกมาก็ค่อนข้างจะค่ำเนาะประมาณเกือบ 6
เกือบจะ 6 โมง
ใช่
คือดีมากเลยนะ คือมันเงียบแล้วมันก็ไม่มีกลิ่น มันไม่เหม็นควันไม่อะไร เพราะมันเป็นรถไฟฟ้าอะค่ะ นั่งสบายมาก
นี่นะครับก็ติดตามข่าวสารได้นะครับที่ช่องทางนี้เลยนะครับผมไปสแกนตามในหน้าจอได้เลยนะครับผม นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่ ตลาดเตาปูน ของขายเยอะเลยนะ ที่ตลาดเตาปูนนะครับก็คือตอนนี้ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวหรือจะมาเดินกินของแถวนี้ก็ได้นะครับเยอะอยู่ ร้านข้าวต้มเราต้องเข้าซอยนี้นะครับโอเคปะ ถ้าดูจากหน้าซอยเนี่ยเราก็อาจจะไม่เชื่อนะว่ามีร้านแบบ เด็ดเด็ดเด็ดอยู่ในซอยนี้ใช่ไหม <laughs> เดินเข้ามาในซอยนิดเดียวนะครับเราก็จะเจอแล้วนะครับนี่ ร้านแรกเลยทางซ้ายของเราก็คือไอศครีมทิพรสนะครับแต่ว่าเราจะไม่กินก่อนนะเราจะมากินทีหลังร้านที่เราจะมากินก่อนก็คือร้านย่งเฮงนะครับนี่ มีหลายอย่างเลยนะครับเด็ดๆไป ได้แล้ว มาแล้วนะครับข้าวต้มปลา แหมเป็นไงน่ากินไหม มาเดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับ อร่อย ร้อนด้วย <laughs> อร่อยแล้วก็ร้อนนะครับน้ำนี่แบบเดือดๆปุดๆเลยอะ มันนัวแล้วก็ ไม่เข้มไม่มีความแบบดีดเค็มดีดผงชูรสมากอะกลมกล่อมแล้วก็นัวๆแบบแต่นัวแบบจางๆอะรู้สึกได้ว่า ไม่ปรุงเยอะรู้สึกเขาไม่ปรุงเยอะอะ เดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวดู เต้าเจี้ยวก็อร่อยอ่ะ เต้าเจี้ยวนี่คือรสชาติแบบกินเข้าไปเพื่อรู้สึกเหมือนแบบอยู่เมืองจีนนะ <laughs> เหมือนเป็นเต้าเจี้ยวจีนอ่ะ ดูปลาสินี่ดูปลา ว้าวจิ้มเต้าเจี้ยว ปลาก็อร่อย เนื้อปลาจะรู้สึกแบบ เนื้อปลามันแน่นอ่ะแน่นดีมากไม่ใช่แบบปลานิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเนื้อปลาแบบจากปลาอย่างดีนะครับ
สดใช่ไหม
ใช่รู้สึกถึงความสดเลย
อืม อ่ะ
ร้านนี้มีข้าวต้มปลา มีปลา มีกะเพราหมู มีเกาเหลารวมมิตร มียำ มีโจ๊กนะครับ
ไม่ใช่กะเพราหมู กระเพาะ
กระเพาะหมู
<laughs>
<laughs> ร้านนี้เปิดบ่าย 2นะครับ ถึง3 ทุ่ม ถ้าใครอยู่แถวนี้ที่จะมากินมาได้นะครับ ขออนุญาตกินก่อนนะครับ แทนหลังจากที่เราทานข้าวต้มปลาเรียบร้อยแล้วเรามาที่ร้านไหนต่อ
ต้ม ไอศครีมทิพรส
แทมแทมแท
แทมแทมแท
ม
ม
ร้านอยู่ที่ไหน
นี่เนี่ยค่ะเดินไกลมากเลยอ่ะเนี่ยข้ามถนนมาแล้วถึงร้านเลย
อยู่ตรงข้ามร้านข้าวต้มปลาเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปกินไอศครีมในตำนาน
ใช่นี่ทิพรสพศ2513ถ้านับมาจนถึงตอนนี้ปี65ก็50กว่าปีแล้วค่ะ
นี่ไอศครีมนะครับนี่ ดูสิก็จะมีแบบนี้เป็นไอศครีมในตำนานจริงๆนะเนี่ยเห็นเปล่าเนี่ยมีความเก่าแก่เห็นไหมภาพขาวดำ
อืม
นี่ ว้าวน่ากินน่ะเนี่ย โอ้โห ตอนแรกนึกว่าไอศครีมแบบตักเป็นก้อนอะที่ตักแล้วเป็นก้อนกลมๆกับใส่กับไออะไรนะขนมปังอะ
เออ เออ
ไม่ใช่อะเป็นแบบนี้เลยอะ คล้ายๆไอศครีมยี่ห้อแบบดังๆบนห้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
น่ากินหมดเลย
อ๋อสั่งเป็นอย่างนี้ก็ได้แยกถ้วยอย่างนี้ก็ได้
ไหน
สั่งเป็นแยกถ้วยก็ได้แล้วก็ค่อยเติมท็อปปิ้งเอา
เป็นสกู๊ป สั่งอันไหน
อันนี้
อันนี้คือเมนูระดับตำนาน ก็คือเมนูทิพรสไข่แข็งนะครับนี่แล้วอีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือเมนู ขนมต้มแดงนะครับนี่ทางร้านบอกว่าเป็นเมนูดั้งเดิมเนาะ
ไม่ขนมมันเป็นขนมโบราณไงขนมต้มแดงแต่เนี่ยเป็นขนมโบราณ
เนี่ยเขาบอกว่าขนมต้มแดงไอศครีมกาแฟรสเข้มข้นทานคู่กับขนมพื้นบ้านอย่างขนมต้มแดง
อืม
เคี่ยวด้วยน้ำตาลมะพร้าว
อืม
ไอศครีมไข่แข็งนะครับนี่โอ้ ชิมนี้ก่อน อร่อยอ่ะอร่อยมีความเป็นแบบรสชาติไข่แดงแล้วมีข้าวโพดด้วย
อืมเป็นซุปเป็นเหมือนซุปข้าวโพด
เดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้ วันนี้นะครับขนมต้มแดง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 นี่เป็นขนมโบราณนะครับนี่อยู่ข้างล่าง อร่อยมีความกรอบความหนึบหนึบแล้วก็ได้ความหวานของตัวเนี้ยครับน้ำตาลมะพร้าวเนาะใช่ไหม อร่อยนะครับตัวนี้โอ้ยมีคุกกี้ตัวนี้เป็นคุกกี้นะแล้วก็ผสมกับไอศครีม มันเข้ากันจริงๆไอศครีมกาแฟมันเข้ากันแล้วก็ตัดกับขนมแดงพอดีเลยอ่ะ อร่อยครับ
ขากลับแล้วก็จะใช้บริการรถไฟรถตุ๊กๆไฟฟ้า Muvmi เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเรียกเขาและรอให้เขามารับอยู่
อยู่ในแอปมันจะมีอยู่ให้ปักว่าจุดไหนที่เราจะนับพบมารับหรือไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่มาแล้ว นี่รถไฟฟ้าเรามาแล้วนะครับ โอเค
โอเค
ไป
เอ๊
นี่มีเบลให้ด้วยนะครับผมนี่ไงเพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัย
ไป let's go
<laughs>
เย็นสบายเนาะ
ลมเย็นสบาย
ใช้บริการตุ๊กๆไฟฟ้า 100% เหมือนเดิมนะครับ เบาะใหญ่จริงๆนะ
อืมเบาะนั่งสบายมาก
เบาะใหญ่ นั่งสบายจริงๆนะครับ ถึงแล้วนะครับผมจบแล้วนะครับสำหรับทริปนั่งรถตุ๊กๆไฟฟ้า 100% กับ Muvmi
<laughs>
แล้วก็
ร้านอาหารในตำนานทั้งสองร้านนะคะในย่านเตาปูน
ใครอยู่แถวๆย่านที่มีบริการตุ๊กๆไฟฟ้าก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับบริการดีมากขับรถดีมากพนักงานทุกคน
สุภาพ
ใช
พูด่จาไพเราะเลยอะค่ะ
และรถสะอาดด้วยนะครับ
นั่งสบายเลย
ชอบเลยติดใจนะครับ
<laughs>
<laughs> ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะเพราะเป็นไฟฟ้า 100% โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจนะครับแล้วก็กด
ใช่
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเย้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย